สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงหนึ่งหนุ่มจาก BTS นะครับในตอนนี้เนี่ยได้สร้างเรื่องราวขึ้นมาให้แฟนๆนั้นเนี่ยใจสั่นหวั่นไหวหวีดกันถล่มทลายกันทั้งด้อมทั่วโลกเลยนะครับนั่นก็คือ V จาก BTS หรือว่า TAEHYUNG นั่นเอง ในตอนนี้นะครับ V จาก BTS ได้มีการอัพ Instagram Story นะครับ เป็นรูปภาพที่ V นั้นเนี่ยเซลฟี่กับตัวเองผ่านกระจกนั่นเอง น่าจะเป็นการลองชุดนะครับ แล้ว V นั้นก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วก็นำมาลงใน IG Story ให้แฟนๆ ได้ดูกัน แต่ว่ารูปที่นำมาลงนั้นเนี่ยไม่ใช่รูปธรรมดานะครับ เพราะว่ารูปธรรมดานั้นเนี่ยแฟนๆ ไม่น่าจะหวีดกันขนาดนี้ และรูปที่ V นั้นนำมาลงนะครับเป็นรูปที่สวมเสื้อนะครับ แต่ว่าไม่ได้ติดกระดุมเลย เปิดเผยให้เห็นแผงอกนะครับ แล้วก็ซิกแพคของ V ที่เซ็กซี่มากๆ และอีกรูปหนึ่งนะครับก็เป็นรูปที่ V นั้นเนี่ยใส่เสื้อสีขาวที่มีความบางนิดนึงนะครับแฟนๆเนี่ยก็หวีดกันแล้วก็แซววีกันเล่นๆนะครับว่าในตอนนี้นั้นเนี่ย BTS กำลังจะเริ่มเปิดเผยเนื้อหนังออกมาให้แฟนๆนั้นได้เห็นกันแล้วหรือเปล่า กับการปล่อยผลงานใหม่ในหลังจากนี้นะครับดูเหมือนว่า BTS นั้นกำลังจะโตขึ้นเป็นเด็กหนุ่มนะครับไม่ใช่เด็กน้อยของแฟนๆกันอีกแล้ว และเพียงแค่ V นะครับอัพ Instagram Story 2 รูปเท่านั้นเนี่ยกลับได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยจากแฟนๆเหล่าอาร์มี่ทั่วโลก ชื่อของ V นะครับติดเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นมาพุ่งขึ้นมาอย่างมากเลย และก็ได้อันดับหนึ่งนะครับ Worldwide Trend ใน Twitter อีกด้วย แฟนๆ หลายๆ คนก็ออกมาแซว V กันนะครับว่าในตอนนี้นั้น V กำลังจะโตเป็นหนุ่มก็กำลังจะเดินในสายเซ็กซี่แล้วหรือเปล่า บางคนนะครับก็บอกว่าตอนนี้นั้นเนี่ย BTS Chapter 1 นั้นก็เป็นการแต่งตัวแบบเรียบร้อยเรียบร้อย แต่ใน BTS Chapter ที่2 Chapter ต่อไปนั้นก็จะมีความเซ็กซี่มากขึ้น มีความเผ็ดร้อนมากขึ้นอาร์มี่หลายๆ คนจะต้องเตรียมเสื้อเกราะของตัวเองให้ดีๆ เพื่อป้องกันความร้อนแรงจาก BTS ใน Chapter ที่ 2 และก็ยังมีแฟนๆ นะครับที่บอกว่าเพียงแค่ V นั้นมาปลดกระดุมให้ดูเล็กๆ น้อยๆ แค่นี้เนี่ยแฟนๆ ยังจะตายกันแล้ว ถ้าหากว่าสมาชิกคนอื่นๆ นั้นเนี่ยมีการถ่ายรูปแล้วก็ลงรูปเซ็กซี่แบบนี้อีกเนี่ยแฟนๆ จะอยู่กันไปได้ยังไง และก็มีแฟนๆ บางส่วนเช่นกันนะครับที่ห่วง V มากๆเลย ห่วงขนาดที่ว่ามีการมาคอมเมนต์นะครับบอกว่าไม้เรียวในมือนั้นสั่นมากๆ หลังจากที่ได้เห็น IG Story ของ V ตอนแรกเนี่ยที่เห็น V อัพ IG Story ก็รีบเข้าไปดูมากๆ คิดว่าจะมีอะไรออกมาให้พวกเรานั้นได้ติดตาม หรือว่าจะมีรูปน่ารักน่ารักของ V หรือเปล่า แต่พอกดเข้าไปนั้นเนี่ยถึงกับใจจะวายเลยนะครับ ไม่คิดว่า V นั้นเนี่ยจะมาสายเซ็กซี่ขนาดนี้ทำเอาแฟนๆ หลายๆ คนเนี่ยใจไม่ดีกันไปเลยทีเดียว และสำหรับใครนะครับที่ติดตาม IG ของ V อยู่เนี่ยยังไม่ได้ดู IG Story ของ V นะครับรีบเข้าไปดูกันเลย เพราะในตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับที่ V นั้นลง IG Story นี้ไป หลังจากนี้เนี่ยก็จะอยู่อีกเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าหากว่ายังไม่ได้ดูเนี่ยก็ต้องมาตามหาดูรูปในทวิตเตอร์ในกระทู้พันทิปเอาแล้วนะครับ และสำหรับใครนะครับที่ติดตาม IG ของ V อยู่ เห็น IG Story รูป 2 รูปนี้ของ V แล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับกับ V ในเวอร์ชั่นที่เซ็กซี่แบบโตเป็นหนุ่มมากขึ้น และหลังจากนี้ไปก็มารอลุ้นกันนะครับว่าสิ่งที่แฟนๆนั้นเนี่ยแซวกันเล่นๆว่า BTS ใน chapter ต่อไป จะเซ็กซี่มากขึ้น มีความโตเป็นหนุ่ม มีความฮอต มีความเผ็ดมากขึ้นเนี่ยจะเป็นจริงหรือเปล่า และถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเหล่าอาร์มี่จะอยู่กันต่อไปได้ไหมนะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ใต้คลิปนี้ และสำหรับคลิปนี้นะครับ OMK KPOP ของเราก็แวะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของ V จาก BTS ให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็รับทราบกัน ใครที่เป็นแฟนคลับเนี่ยอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มๆ BTS แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราพร้อมกับกดติดตามกด Subscribe ช่อง OMK KPOP ไปด้วยนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อันยอง